ปลาเยอะมากเลย ดูดิ ปลาอะไรอะหางสีแดงๆเหมือนปลานิลอะ แต่มันเป็นหางแดงๆใช่ไหม
ปลาทับทิมหรือเปล่า
ปลาพี่มันต้องเป็นตัวสีชมพู นี่มันเป็นหางสีแดงดูแต่ตัวมันเหมือนปลานิล
อ๋อนก
ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมชื่อแฟดนะ
ใช่ค่ะ ของแฟดเลยค่ะมันมาขึ้นเป็นเพราะเขาหลอก
ชื่อเต็มชื่อแฟดเอ็กซ์เพรสใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะเขาหลอกให้โหลด
เอ็กซ์เพรส
ว่าคิดว่าจะอัดคลิปที่ TikTok ให้เขาแชร์ไปถึงพี่คนที่เป็นเจ้าของแฟลตอะค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าเขาเอาแบบเนี้ยมาแอบอ้างมาเสียหายบริษัทเขา
แต่ตอนนี้เราติดต่อเขาไม่ได้
หนูยังไม่ได้ลองติดต่อกับบริษัทของแฟลตโดยตรงอะค่ะคือติดต่อแค่พนักงาน
มันจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นแฟลตฟอร์มเป็น
อันนี้เป็นแพลตฟอร์มค่ะแต่หนูก็อยากส่งข่าวเนี้ย
ให้แฟลตจริง
ให้ถึงเจ้าของแฟลตจริง
เลยเลยนายอะ
อ่าพระรามเก้า
อืม
สักพักก็
ทำเรื่องให้เราทั้งหมดแหละแต่ของเราเข้าระบบของคนนี้แล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ว่าหนูโทรแจ้งหลังจากวันนั้นพอดีพี่หนูอะเออเขาแนะนำว่า
มาทำเรื่องอายัดอย่างเดียว
อืม
น้องเขาติดรับเสด็จตอนนี้
ค่ะ
ทั้งคันค่ะ
วิ่งได้เลยนะเนี่ย
แล้วปีนี้คือทะเบียนไม่ได้สตาร์ทอะค่ะ
ยังไม่ได้ตังค์
ยังไม่ได้ตังค์ค่ะมันขโมยก่อน เพราะเรา หนึ่งห้ามันตั้ง ก็วันที่วัน
ครับช่วยเล่าเหตุการณ์ให้หน่อยนะครับว่าเราถูกหลอกโอนเงินไปยังไงครับ
ค่ะ ค่ะคือของหนูต้องบอกว่าคาวัดเลยค่ะคืออ่าวันนั้นไปบวชอยู่ค่ะแล้วก็พอดีสั่งของออนไลน์ไว้ให้คุณแม่ค่ะแล้วก็เลยเช็คว่าอ่ามีของส่งเข้ามาหรือยังค่ะแล้วก็พอเช็คไปคือบังเอิญว่าของที่หนูสั่งมันขึ้นว่าอ่าสถานะยังไม่ส่งพอดีค่ะแล้วก็มีข้อความเข้ามาใน message ของมือถือว่าไม่สามารถส่งอาของได้ไม่สามารถส่งสินค้าได้เพราะว่าติดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยกดเข้าไปมันก็เป็นลิงก์เข้าไปที่ไลน์แล้วก็ขึ้นเป็นของแฟลตขึ้นมาค่ะแต่ว่าพอดีว่าหนูเคยใช้ของของค่ายอื่นที่มีบริการผ่านทางไลน์แบบนี้เหมือนกันหนูก็เลยกดลิงก์เข้าไปแล้วก็แคปไปให้เขาดูว่าเนี่ยค่ะสินค้าที่ส่งไม่ได้เพราะว่าอะไรก็ก็ส่งไปให้เขาดูแล้วเขาก็เลยโทรติดต่อกลับมา แล้วแล้วเขาก็บอกว่าสินค้าหนูมีปัญหานะต้องการจะส่งเคลมไหมอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลย ไม่ได้คิดอะไรก็ส่งแจ้งว่าส่งเคลมค่ะเขาบอกว่า ถ้าจะส่งเคลมเดี๋ยวเขาจะส่งสินค้าแจ้งผ่านทางร้านส่งสินค้ามาให้ใหม่แล้วเดี๋ยวให้ทางเราเนี่ยค่ะทางแฟลตเขาจะรับผิดชอบด้วยการ โอนเงินค่าสินค้ามาให้คืนแล้วให้เราเอาไว้ไปจ่ายเองเมื่อของมาถึงของรอบใหม่มาถึงอะค่ะอ่ะแล้วพอหนู บอกว่าเคลมปุ๊บเขาก็ส่งลิงก์มาเขาแจ้งว่า คิว อาร์ code นี้สแกนได้ประมาณห้าวินาทีนะคะเขาก็ให้หนู เอ่อกดที่เข้าไปที่ คิว อาร์ code อะค่ะสแกนแต่ก่อนหน้านั้นมันเหมือนต้องโหลดแอปก่อนให้โหลดเป็นแอปที่เอาไว้เอาไว้รับเคลมอะค่ะมันจะพอหนูกดโหลดปุ๊บมันจะขึ้นเลยว่าเป็น ของแฟลตไทย เป็นแอปแฟลตขึ้นมาเลยหนูก็เลย อ่ามีความเชื่อตรงนั้นก็เลยกดเข้าไปโหลดค่ะมันก็โหลดเข้าไปปุ๊บมันเหมือนเป็นการเอาโปรแกรมอะค่ะลงไปที่เครื่องเราเรียบร้อยแล้วแล้วพอหนูสแกน คิว อาร์ code ที่เขาส่งมาปุ๊บเงินในบัญชีหนูก็หายไปเลย ค่ะ
เราอยากจะฝากเตือนภัยถึงคนที่จะถูกหลอกลักษณะนี้ไหม
คือจริงๆก็จริงๆหนูอ่ะจะคอยติดตามเรื่องข่าว call center บ่อยมากจนมาเจอกับตัวเองหนูเลยแบบ คืออยากเป็นแค่เสี้ยวเล็กๆอะค่ะที่แบบเป็นตัวแทนเตือนภัยทุกคนนะคะว่ามันมาทุกรูปแบบจริงๆรอบนี้คือมาเป็นแบบง่ายเลยค่ะมาเป็นแบบ คิว อาร์ code เลยคือสแกนปุ๊บเงินหนูหายไปเลยเขามีการสอบถามด้วยนะคะว่าบัญชีที่จะรับเงินเคลมคืนเนี่ยมีกี่บัญชีแต่ตอนนั้นหนูบวชอยู่หนูก็เลยแจ้งว่าหนูมีบัญชีเดียวหนูแจ้งไปแค่หนึ่งบัญชีถ้าแจ้งไปทุกบัญชีก็คือเขาจะดูดเงินทั้งหมดเลยค่ะ